ดองกี้ซื้อขนมให้น้องนานินาโนกันค่ะ จริงๆก็มาแล้วรอบหนึ่งนะคะ เมื่อ 2 วันที่แล้ว วันนี้มาซ้ำค่ะ เพราะว่าน้องนาโนนะคะ อยากจะกินช็อกโกแลตกับมันเผาอีกแล้วจ้าอีพ่ออีแม่ก็มาทำธุระแถวนี้พอดีก็เลยแวะมาซื้อขนมนมเนยให้น้องนานินาโนนะจ๊ะแต่ว่าน้องไม่ได้มานะคะ อยู่บ้านค่ะเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนค่ะ ก็เลยพักผ่อนหย่อนกายอยู่ที่บ้านอีพ่ออีแม่รับลูกเสร็จนะคะ ไปส่งที่บ้านก็เลยมาที่นี่ต่อจ้า ไปดีกว่าค่ะ วันนี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรแล้วหมดไปเท่าไหร่จ้าวันนี้ อันดับแรกต้องมาเอามันเผาให้น้องนานินาโนก่อนนะคะ เป็นมันหวานหวานแบบหวานตัดขากันเลยทีเดียวจ้ะทุกคนจ้าหยิบไป2แพ็คนะคะ อีพ่อก็พกถุงราบูบูราบูแบมาใส่ขนมนมเนยด้วยนะคะ จัดไป 2 ถุงค่ะ มันเผาไซส์ L 89 บาท ส่วนอีแม่นั้นนะคะ ก็มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซื้อขนมตามที่ลูก request ไว้ อันนี้เป็นของน้องนานีนะคะ เป็นคิทแคทชาเขียวค่ะ วันนั้นซื้อไปแค่ห่อเดียวน้องนีบอกแม่มันไม่พอค่ะ วันนี้ก็เลยจัดไป4ห่อระออใจค่ะ แล้วก็เดินทางกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราตามล่าหาช็อกโกแลตที่อีแม่เนี่ยซื้อไปรอบที่แล้วแล้วทุกคนติดใจค่ะ วันนี้ก็เลยมาหาซื้อเพิ่มแต่ฉันน่ะก็เห็นของโปรดของฉันก็คือมาม่าแบบนี้มีใครชอบกินบ้างแต่ว่าโซเดียมมันก็สูงอยู่อีจอยไม่เอาลดความอ้วนแต่ว่าผัวกูนั้นหยิบไปเหอะกินกินไปเหอะเดี๋ยวค่อยลดอุปสรรคในการลดน้ำหนักของฉันก็คือลูกกับผัวตอนนี้ค่ะเพราะว่ากินไม่หยุดเลยค่ะกินยันหลับค่ะอีเราก็ทำแบบ <laughs> ทำใจไม่ได้อะพอเห็นลูกผัวกินเราก็อยากจะกินด้วยอะแล้วเราก็เจอช็อกโกแลตแล้วค่ะแต่ตอนนี้งงว่ามันใช่อันนี้ปะวะหรืออันนี้หรืออะไรซื้อไปก็จำไม่ได้จอยมึงเป็นคนหยิบเองกับมือมึงยังจำไม่ได้อีกหรอเฮ้ยจำได้คร่าวๆว่ากล่องแบบนี้แหละใช่แหละไม่ได้ซื้อห่อซื้อเป็นกล่องไปกล่องประมาณ 99 บาทนะคะอีพ่อบอกเอายกแพ็คเลยไหมมึงจะแดกให้เป็นเบาหวานหรือไงล่ะ 3-4 กล่องก็พอแล้วไหมล่ะจุดมุ่งหมายต่อไปของเราก็คือชีสค่ะทุกคนจ๋าอีพ่ออยากกินชีสแผ่นค่ะด้วยที่เมื่อวันนั้นนะซื้อไปแล้วเป็นมันเป็นแบบเป็นชีสปลาแห้งๆอีพ่อมันไม่ชอบค่ะมันก็เลยบอกว่าไม่เอาว่าฉันอยากกินชีสแผ่นนะชีสแผ่นชีสแผ่นอะไรของมึงกูจะไปรู้ไหมเนี่ยฮะแล้วดิฉันนะคะก็เห็นกิมจิกิมใจไม่ได้พอเลือดเนื้อเชื้อไข่เนี่ยเป็นเกาหลีเกาใจค่ะตอนคลอดเนี่ยดอกซากุระร่วงโรยเลยค่ะทุกคนจ๋าเราก็จัดกิมจิไปห่อเล็กๆพอกินคนเดียวเราก็อยากได้เครื่องเคียงเพิ่มโอ้ยเห็นเครื่องเคียงพวกนี้เราก็อยากจะบินกลับไปเกาหลีอีกรอบหน้าไปจะไปอยู่สักเดือนนึงแล้วเอาที่ไหนแดก <laughs> เดือนนึงเอาที่ไหนแดกอีจอยมีโอกาสไปอีกแน่นอนนะเกาหลีเพราะเป็นประเทศที่ชอบมากค่ะเป็นประเทศในฝันฝันเฟื่องค่ะจ่ายตังค์เสร็จสับก็เดินทางกลับบ้านค่ะเพราะว่าลูกน้อยกอยใจแม่รออยู่ที่บ้านวันนี้เรามีนัดปาร์ตี้นะคะตีน้อยค่ะทุกคนเดือนหนึ่งกินไปแล้วค่ะ25 วันค่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าขับรถไปที่ร้านแล้วคิวมันเยอะค่ะเราก็เลยไม่ได้รับประทานนะคะกินเป็นแมคโดนัลล์แทนค่ะกับเซเว่นวันนี้เลิกงามยามดีเห็นไหมล่ะฝนฟ้าไม่เป็นใจโอ้โหดูท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์ <laughs> โอ้รถติดมากเลยใช้เวลาเดินทางไปชั่วโมงเลยกว่าจะกลับถึงบ้านค่ะแต่เราก็ได้โทรสั่งตีน้อยกอยใจไว้เรียบร้อยแล้วมาถึงบ้านก็มาส่งพอดีโอ้ยกูจะกะเวลาอะไรเป๊ะขนาดนี้แล้วก็อัญเชิญลูกน้อยของฉันเนี่ยลงมารับประทานตีน้อยกันค่ะดูสิไม่มีแรงเลยค่ะ <laughs> บันไดเลื่อนหรือสไลเดอร์ต้องเข้าบ้านกูแล้วไหมล่ะมันเมื่อยจริงๆนะเดินขึ้นลงบันไดทั้งวันนะแกบันไดก็หลายขั้นเหลือเกินเคยนับนะประมาณ10กว่าขั้นได้รวมกันวันๆหนึ่งเดินขึ้นลงบันไดมีเป็นร้อยอะค่ะได้เวลาตั้งโต๊ะแล้วค่ะก็มีพี่แม่บ้านนะคะมาช่วยตั้งโต๊ะให้ค่ะตั้งเตาอุ้ยจะบอกเลยว่าอีเตาวันนี้ซื้อมาใช้คุ้มมากเพราะเดือนหนึ่งอย่างที่บอกกินตีน้อยไป25 วัน ผักมาหมูหมากาไก่มาค่ะอีแม่ก็ไปเปลี่ยนกางเกงไปใส่ลุงค่ะอาทิตย์หนึ่งมี7วันกูใส่กางเกงตัวนี้ไปแล้ว4วันครึ่งค่ะทุกคนเพราะว่ามันใส่สบายมากมันด้วยเอวมันยืดอะแกยืดตั้งแต่อยุธยาไปเชียงใหม่อะแล้วไปโผล่เชียงรายอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เราเนี่ยเวลากินอะไรอะมันคล่อง <laughs> เพราะว่าพุงมันขยายจะเป็นคนที่เกิดมามีกรรมนะนึกออกปะเป็นคนที่กินปุ๊บลงหน้าลงพุงทันทีทันใดไวว่าต้มมาม่าแดกค่ะทุกคนตั้งโต๊ะก็เรียบร้อยนะคะก็อัญเชิญลูกสาวมานั่งค่ะน้องนานี้นะคะระหว่างรอก็กินคิดแคทชาเขียวชอบมากอีคิดแคทชาเขียวเชื่อปะอี4ห่อที่ซื้อมานั่งกินคนเดียวหมดจ้าพี่แม่บ้านก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะก็จะได้กินค่ะโอ้ยกินที่บ้านมันจะวุ่นวายนิดนึงอ่ะถ้าไม่มีพี่แม่บ้านช่วยมันก็จะเหนื่อยๆในการเก็บการเตรียมนะแกปกติก็ไม่อยากกินที่บ้านนะแต่ว่ากินที่บ้านมันก็ดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะมันสบายมันชิลๆอ่ะไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากแล้วก็ไม่ต้องไปรอคิวอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมันก็เหนื่อยเก็บนิดนึงน้ำเดือดแล้วค่ะใส่เต้าหู้ชีสหมูทรงหมูสับลงไปเลยค่ะลูกสาวฉันก็หิวโหยแล้วนะคะเพราะว่ากลับมาจากโรงเรียนยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะล้างท้องเรากินตีน้อยเลยสองสาวเนี่ยอยากกินมาหลายวันแล้วก็สมใจแล้วนะลูกนะอ่ะเดี๋ยวพ่อแม่เนี่ยจะเป็นคนทำให้หนูเองเห็นกิมจิของฉันป้าเครื่องเคียงที่แสนวิเศษหรูหรามิลิสมาหลีวิลิสมาหลามากๆนะจ๊ะเอาจริงๆนะอีพ่อมึงใส่ลงไปน้ำเดือดยังเมื่อกี้ น้ำยังไม่เดือดเลยใส่ลงไปแล้วอะไรก่อนนะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็เดือดพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวตักหมูให้ลูกก่อนนะคะให้ลูกกินให้อิ่มก่อนอีพ่ออีแม่ค่อยกินที่หลังค่ะเสียงแทรกซูๆเนี่ยไม่ใช่เสียงฝนตกนะคะเสียงแอร์ที่บ้านค่ะกูก็ไม่รู้ว่ามันร้องอะไรดังขนาดนี้งงมากจ้ะแม่จ้าช่างมันค่ะทุกคนในเมื่อเสียงจอยมันเพราะกว่าเสียงแอร์อยู่แล้วเราอย่าไปโฟกัสเสียงรอบข้างนะคะมาโฟกัสเสียงของจอยค่ะนี่ค่ะของน้องนานี้นะคะโอ้โหบอกเลยว่าผมกูเยอะอะไรขนาดนี้ค่ะหัวก็เถิกผมก็ฟูต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ผมเยอะๆแบบนี้พอใช้เซรั่มปลูกผมค่ะ <laughs> เมื่อก่อนหัวร้านมากมัดไปนี่ผมกูเนี่ยไปครึ่งกลางกระบาลค่ะเหมือนหนังจีนนะนึกออกป้าแต่ตอนนี้บอกเลยว่ามัดผมเนี่ยไม่ได้จริงๆค่ะถ้าไม่ใส่ที่คาดผมเพราะว่าเวลามัดแล้วผมมันจะชี้โดชี้เดแบบนี้แกมันมัดไปไม่ถึงด้วยที่ผมมันขึ้นเยอะมากส่วนใครมีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อยรอเลยเดือนหน้าเซรั่มปลูกผมเข้ามาจัดไปเลยค่ะโอ้โหลูกผมขึ้นเต็มหัวประมาณนี้เลยค่ะเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมจอยชอบใส่ที่คาดผมเพราะถ้าไม่ใส่แกดูหัวจะเซ่มันพลุงพลังนี่ค่ะอ้ำเข้าไปโอ้โหไม่รู้ไปหิวโหยมาจากไหนจริงๆอีจอยมึงต้อง IF มึงต้องหยุดกินตั้งแต่หลัง6 โมงแล้วไม่ใช่หรอไม่เป็นไรวันนี้ cheat day ค่ะกับลูกกับผัวค่ะนั่งกินมีความสุขดูทีวีไปนั่งดูน้องมอลลี่ลาบูบูไปโอ้ยแสงอบอุ่นมันเป็นมื้อที่วิเศษวิโสเหลือเกินมื้อนี้หมดไป1,000 กว่าบาทค่ะเวลาสั่งมากินที่บ้านแต่บอกเลยว่ากินไม่เคยหมดค่ะใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะแล้วพรุ่งนี้ถ้าอยากจะกินอีกก็ค่อยเอามากินอีกค่ะมันกินได้อีก1วันนะคะคือเท่ากับซื้อมารอบหนึ่งกินได้2มื้อคุ้มจะตายละแกจ๋า และนี่ก็คือความสุขของครอบครัวของฉันเองค่ะอาจจะไม่ได้หรูหราฮาเฮนะคะแต่มันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกค่ะทุกคนจ๋าชีวิตเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะคะสังคมสังคังก็ไม่ค่อยจะมีค่ะวันๆเนี่ยนะคะอยู่แต่กับลูกกับผัวเพื่อนของกูก็คือผัวค่ะ อ่ะได้เวลาขึ้นบ้านแล้วนะคะหอบอะไรขึ้นไปขนมนมเนยค่ะไปจัดจากดองกี้มาค่ะเอาไปเสิร์ฟให้น้องนานินาโนบนบ้านเพราะว่าไม่ลงมาแล้วค่ะพอขึ้นบ้านก็ขึ้นยาวเลยค่ะทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นและรักษาหลังค่ะจอยเนี่ยหลังไม่ดีค่ะทุกคนค่ะด้วยที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนั่งไลฟ์สดมาเป็นเวลานานหลายปีนะคะก็เลยทำให้อาการกำเริบค่ะปวดหลังตึงไหล่ตึงคอขึ้นหัวนะคะก็เลยทำให้ไม่ได้ไลฟ์สดมาราธอนเหมือนเมื่อก่อนแล้วมาบ้างนะจ๊ะแต่ก็ยังอยู่ไม่ได้ตายไปไหนขอพักฟื้นรักษาสุขภาพตัวเองก่อนแล้วจะกลับมาลุยงานแบบเต็มร้อย
อีจอยไม่ต้องมายุ่งกับกูกูจะนอน
ไม่ได้เวลา clean หน้าค่ะทุกคนจ๋าก่อนล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันล้างหอยนะคะเราก็ต้อง clean หน้าให้เรียบร้อยก่อนเป็นขั้นตอนดูแลผิวหน้าอันดับแรกที่จอยแนะนำว่าควรทำมากๆมันจะได้ไม่เป็นสิวค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็เตรียมชุดนอนชุดใจนะคะสีเหลืองประเทืองปัญญาค่ะวันนี้อยากเก่งอยากฉลาดก็ใส่สีเหลืองนอนค่ะตื่นเช้ามาฉลาดหลักแหลมเลยจ้ะเวลาเข้าไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันล้างหอยกันแล้วค่ะทุกคนจอยใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำประมาณ10 นาทีค่ะเพราะว่ามันใหญ่มากค่ะหมายถึงอะไรหน้าผากใหญ่ค่ะเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าของเราเหมือนเดิมค่ะใช้สครับโสมตัวนี้ในการล้างหน้าทุกวันนะคะสิวไม่ขึ้นเลยค่ะเป็นสิวก็จะค่อยๆยุบแห้งเพราะว่ามันมีสารสกัดยับยั้งการอักเสบของสิวผลัดผิวทำความสะอาดสิ่งสกปรกลดการอุดตันหลังจากใช้แล้วเนี่ยหน้านุ่มหน้า bright แบบสัมผัสได้เลยแล้วลงครีมลงเซรั่มซึมเร็วมากๆก็เป็นตัวช่วยดีๆในการล้างหน้าของจอยนะคะติดต่อกันมายาวนานถึง5 ปีสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หลายคนก็อาจจะได้ใช้แล้วเมื่อก่อนนะแกมันเป็นกระปุกจนพัฒนาเป็นหลอดพกพาสะดวกแล้วก็ปริมาณเยอะหลอดหนึ่งล้างหน้าไปเลยจ้าเช้าก่อนนอนโอ้โหบางคนใช้เป็นเดือนถึงเดือนกว่ากว่าจะหมดค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแปลงร่างพร้อมนอนแล้วค่ะทุกคนนอนอะไรเร็วขนาดนี้อีจอยไม่จริงยังไม่นอนค่ะทำงานทำคอนเทนต์คิดงานต่อไปค่ะอ่ะได้เวลาบำรุงผิวหน้าก่อนนอนนี่ก็เป็นตัวช่วยและเคล็ดลับดีๆของชนีวัย40ที่นอนดึกตื่นเช้าทุกวันแต่หน้าไม่โทรมนะคะนี่ค่ะคู่หูหน้าใสบายชุติมนค่ะทุกคนทาไปเลยค่ะลงน้ำตบแล้วลงครีมหน้าเด้งนะคะตัวนี้ซึมเร็วไม่เหนอะหนะบอกเลยว่านอนดึกแค่ไหนก็เอาอยู่เพราะว่ามันบำรุงได้ล้ำลึกมากนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้ากระชับรูขุมขนด้วยนะจ๊ะน้องนาโนก็จะพาพี่ๆทุกคนเข้าไปในห้องเจ้าชานมกับนมสดนะคะหลายคนจะถามว่าทำไมเลี้ยงแมวแยกก็ดูอีเจ้าชาเย็นขามันสั้นขนาดเนี้ยตัวเล็กกระเปียกหนึ่งโดนพี่แกล้งไม่หวัดไม่ไหวกินข้าวกินน้ำอะไรก็ไม่ทันพี่เขาก็เลยจะต้องเลี้ยงแยกนานๆก็จะเอาน้องเข้ามาเล่นกันทีก่อนก็ไม่เคยเชื่อเลยค่ะว่าเลี้ยงแมวเนี่ยมันจะเยียวยาจิตใจเราได้เวลาเหนื่อยนะมาอุ้มมันหายจริงๆนะแกโอ้ยทาสแมวที่แท้ทรูละกูเนี่ย